อัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนกำลังแรงจ๋ามี อีสานเตรียมรับฝนชุดใหม่ แนวโน้มลักษณะอากาศแปรปรวน เจ็ด วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ การเปลี่ยนแปลงเส้นทางของพายุจ๋ามี อาจส่งผลกระทบถึงบริเวณประเทศไทยของเราด้วย แต่ยังคงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเส้นทางได้อีก ทั้งนี้เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ถือเป็นตัวแปรสำคัญ คลิปนี้เราจะไปร่วมติดตามดูกันว่า แนวโน้มเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุจ๋ามีจะเป็นไปในทิศทางใด จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง พร้อมทั้งไปติดตามลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง เจ็ด วันข้างหน้า ว่าแต่ละพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไร ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ล่าสุดพายุจ๋ามีได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้ว โดยกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ ในขณะนี้พายุจ๋ามียังอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยของเรามาก คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตก เข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำ และเคลื่อนตัวเข้าหาชายฝั่งประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นพายุโซนร้อนกำลังแรงจ๋ามีจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม อาจส่งผลกระทบทางด้านทิศตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเรา ทำให้บริเวณดังกล่าวมีลมแรง และมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางด้านทิศตะวันออกของภาค ในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร และยโสธร แต่อย่างไรก็ดีเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ และจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา เนื่องจากยังคงมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอยู่เป็นด่านหน้าของพายุ ซึ่งมวลอากาศเย็นดังกล่าวจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกำแพงขวางกั้นไม่ให้พายุเคลื่อนตัวเข้ามาถึงบริเวณประเทศไทยของเรานั่นเอง แต่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบใหม่ ขอให้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามสภาพอากาศ และควรอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในทุกๆวันค่ะ ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ ภาพรวมทั่วทั้งประเทศยังคงมีสภาพอากาศที่แปรปรวน มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง ประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ทั่วทั้งประเทศ ในขณะที่บริเวณภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าเช่นเดียวกัน ในบริเวณพื้นราบ ในขณะที่ยอดดอยและยอดภูอาจมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัส ซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า ลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน สำหรับภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กระจายตัวในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส กระแสลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร วันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนลดลงนะคะ สภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงเช้าอาจมีอากาศเย็นกันให้สัมผัสบ้าง แต่ในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าวทั่วทั้งประเทศ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ในวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงตลอดช่วง แต่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูอาจมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสกันบ้าง ในขณะที่บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก จากลักษณะดังกล่าวจึงคาดหมายว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่เท่านั้น โดยเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตาเป็นพิเศษในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากในช่วงดังกล่าว ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับพายุโซนร้อนกำลังแรงจ๋ามี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้แนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านทิศตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในช่วงดังกล่าวคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้น แต่ยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ที่จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก พร้อมทั้งให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น จากลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอย่างต่อเนื่อง โดยภาพรวมจะมีฝนลดลงด้วย แต่บริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามัน จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะคะ หากพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ชัด รายงานแจ้งเตือนอย่างไร แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต และแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ